นะก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ก็ ทนายวิทูลบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยไม่เหนื่อยหรอกนะครับ ตรงเนี้ยไม่เหนื่อยหรอก แต่เหนื่อยตอบคำถามเรื่องเสี่ยโป้ว่ะ <laughs> ทนายวิทูลบอกว่าเรื่องของดิไอคอนเนี่ยยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่เหนื่อยที่ตอบคำถามเรื่องของเสี่ยโป้ เดชายังชมว่าเก่งอะฮะ สู้ๆค่ะทนาย <laughs> ยอมท่านทนาย ทนายสู้ค่ะนะครับ ก็ว่ากันไปครับตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่เชื่อเถอะครับ มุมมองสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยครับ สั่งฟ้องไม่ทัน 84 วัน นะครับ สั่งฟ้องไม่ทัน 84 วัน นะครับ เพราะอะไรครับ ผมไม่เก่งหรอก ผมคนบ้า ผมไม่เก่งหรอก ผมคนบ้า